สวัสดีครับ กว่า สี่สิบสอง ปีของ เซเว่น Series นะครับ ผ่านการเปลี่ยนตัวถังมาแล้วนะครับ ถึง หก Generation นะครับ วันนี้ โน่ BMW Performance Motor นะครับ และ wongautocar นะครับ จะพาทุกท่านมาชม BMW 745Le xDrive M Sport สี Berdina Grey คันนี้นะครับ เรามาดูกันที่ด้านหน้าของตัวรถคันนี้นะครับ ซึ่งเพิ่มความสูงส่วนหน้านะครับจากเดิมถึง ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ BMW โลโก้นะครับใหญ่ขึ้น สิบสาม มิลลิเมตรนะครับ เส้นสายบนฝากระโปรงรถดูเฉียบคมมากขึ้น กระจังหน้าไตคู่ใหญ่เป็นพิเศษนะครับ ใหญ่กว่าเดิมถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบโครเมียมทั้งชิ้นนะครับ มี Air Flap เป็นตัว Active Air Flap Control นะครับ ที่ช่วยเปิดปิดช่องลมนะครับ เพื่อการลู่ลมและการระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนไฟหน้านะครับ เป็นไฟ BMW Laser Light ออกแบบมาให้เรียวขึ้น ทำให้รถดูกว้างขึ้นนะครับ เมื่อเรามองด้านหน้ารถนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเหมือนรถกำลังจ้องตาเราอยู่นะครับ มาพร้อมชุดแต่ง M Sport ช่องด้านหน้ารับลม Air Intake ที่ใหญ่ขึ้น และ Air Breather ด้านข้างที่ดีไซน์แบบเป็นแนวตั้ง เก้าสิบ องศา สีดำ Dark Chrome พร้อมชุดแต่ง BMW Individual High Gloss Shadow Line ที่ช่วยลดแรงต้านลม ส่งผลต่ออัตราสิ้นเปลืองพลังงานได้ดีขึ้น มาพร้อมล้ออัลลอยลาย M Sport Star Spoke ยี่สิบ นิ้ว ยางรันแฟตด้านหน้า สองสี่ห้า และยางด้านหลัง สองเจ็ดห้า ที่มาพร้อมกับฉนวนกันเสียงเพิ่มเติมที่ซุ้มล้อหลัง มาดูกันที่ด้านท้ายของรถคันนี้นะครับ เป็นไฟแบบ แอล อี ดี L shape นะครับ แอล อี ดี และแถบโครเมียมนะครับ ยาวมาถึงไฟท้ายอีกด้านหนึ่งนะครับ ทำให้รถดูกว้างขึ้น ดูสปอร์ตขึ้นนะครับ ท่อไอเสียเป็นแบบเหลี่ยมนะครับ แล้วก็มีท่อกลมด้านในนะครับ ทั้งสองด้าน การเปิดนะครับ สามารถใช้เท้าสอดเพื่อเปิดได้เลยนะครับ ด้านในนะครับ บรรจุสัมภาระได้ สี่ร้อยยี่สิบ ลิตรกันเลยทีเดียวครับ เจ็ดสี่ห้า แอล อี M Sport คันนี้นะครับ เป็นรถ Plug-in Hybrid มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ พละกำลังรวมสูงสุด สามร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อย นิวตันเมตรครับ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะแบบ Sport Steptronic อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เพียง ห้าจุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้นครับ ผนวกกับระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า สี่ร้อย แบบ xDrive มาพร้อมช่วงล่างถุงลม ปรับระดับอัตโนมัติ เพื่อให้มีdownforce ที่ดีขึ้น แม้ขณะขับรถทำความเร็วสูง รถคันนี้นะครับทำความเร็ว top speed ได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และทำความเร็วสูงสุดด้วยระบบไฟฟ้าได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากรุ่นก่อนหน้านี้ที่ทำได้เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความจุของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนใหญ่ขึ้นถึง สิบสอง กิโลวัตต์อาว ซึ่งขยายระยะทางด้วยระบบไฟฟ้าล้วนได้ไกล ห้าสิบถึงห้าสิบแปด กิโล พร้อมช่องชาร์จไฟฟ้าที่สะดวกต่อการใช้งาน รถคันนี้นะครับยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของเส้นขอบประตูแบบ Hofmeister Kink นะครับ แบบนี้เลย ทำให้ประตูนะครับดูกว้างขึ้นที่นั่งแบบ Executive Lounge นะครับเพียงแค่กดปุ่มเดียวนะครับ เพิ่มพื้นที่วางเท้าเบาะที่นั่งด้านหน้าเลื่อนออกไปพร้อมทั้งหน้าจอระบบสัมผัส Full เอช ดี ขนาด สิบ นิ้วที่มาพร้อมเครื่องเล่น Blu-ray ดี วี ดี ช่วยควบคุมระบบนำทางและฟังก์ชันออนไลน์ต่างๆปรับลงมาในระดับสายตาที่พักเท้าปรับลงมาด้วยระบบไฟฟ้าอัตโนมัติเราสามารถสั่งการนะครับจากตัวแท็บเล็ตนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของอุณหภูมินะครับม่านบังแดดนะครับที่นั่งและก็ระบบแสงสว่างภายในต่างๆรถคันนี้นะครับมีกุญแจทั้งสองแบบนะครับแบบใบไม้นะครับแบบปกตินะครับและแบบ Display Key นะครับตึ๊ดอย่างนี้เลยนะครับมีหน้าจอนะครับ ที่แสดงสถานะของรถนะครับ และเราสามารถสั่งล็อกรถปลดล็อกรถจากตัวนี้ได้เลยรถคันนี้นะครับถูกออกแบบกระจกมาให้หนา ห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตรครับเพื่อตัดเสียงรบกวนจากภายนอกนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ M Sport บุหนังแท้มีระบบ Multifunction Active Cruise Control ช่วยควบคุมความเร็วขณะขับขี่นะครับภายในหรูหราแบบมีรสนิยมตกแต่งด้วยลายไม้พร้อมลำโพง Bowers and Wilkins เบาะระบายอากาศหนังแท้ Nappa ลายใหม่พร้อมด้วยระบบไฟฟ้าและระบบนวดผ่อนคลายสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารตอนหลังแผง control ด้านนี้นะครับจะถูกออกแบบมาเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานมากขึ้นนะครับระบบการขับขี่นะครับมีทั้งโหมดไฮบริดนะครับที่มีโหมด Eco Pro แล้วก็มีโหมด Comfort รวมไปถึง Sport และระบบ Electric มาด้วยหลังคากระจก Panorama Sky Lounge นะครับสร้างบรรยากาศสุด Exclusive แบบแสงธรรมชาติผ่อนคลายไปกับดวงไฟเสมือนดวงดาวกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ดวงพร้อมชุดไฟ Ambient Light การควบคุมด้านในนะครับอัปเกรดระบบ BMW Live Cockpit Professional จอแผง control สิบสองจุดสาม นิ้ว จอ control Display สิบจุดสองห้า นิ้ว และ BMW Operating System เจ็ดจุดศูนย์ ที่มาพร้อมกับ BMW Connected Drive และ BMW Intelligent Personal Assistant ที่สามารถสั่งการได้ด้วยเสียง สวัสดี BMW
สวัสดี
ฉันหนาว
ไม่มีปัญหา ฉันจะเพิ่มอุณหภูมิขึ้น
ก็เพิ่มมา ยี่สิบสอง และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ BMW Driving Assistant Professional Plus เป็นไงกันบ้างครับกับรถรุ่นนี้ เจ็ดสี่ห้า แอล อี xDrive M Sport คันนี้นะครับ เปิดตัวราคาอยู่ที่ หกล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคารวม บี เอส ไอ Standard นะครับ ยังเท่านั้นไม่พอครับ ของเราจะมีรถ ซีรีส์ เจ็ด อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี sDrive M Sport นะครับ เป็นเครื่องดีเซลนะครับ เปิดตัวราคารวม บี เอส ไอ Standard นะครับ อยู่ที่ หกล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ เป็นอีกทางเลือกให้คุณลูกค้านะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อโน่ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า สี่ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ นะครับ โน่ขอฝากติดตาม wongautocar นะครับ และถ้าเพื่อนๆ คนไหนสนใจนะครับ อยากให้โน่รีวิวรถรุ่นไหนนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยครับ วันนี้โน่และทีมงานขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ